เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่เกม Battlefield V วันนี้ก็ตามที่เห็นจากตัวหน้าปกวิดีโอนะครับเราจะมาใช้ปืนพกเยอรมันทั้ง2กระบอกนะฮะได้แก่ปืน P38 กับปืน P08 นะครับซึ่งปืน2กระบอกนี้คุณสมบัติในการใช้งานนี่เหมือนกันมากๆนะฮะเว้นแค่เพียงอย่างเดียวก็คือตัว P08 เนี่ยอาจจะมีอาการที่ control ได้ยากกว่าเล็กน้อยนะครับเพราะว่า P08 นั้นเวลาเล็งยิงเนี่ยมันจะมีอาการ camera shake แล้วก็ตัวหลังปืนดีดเด้งหน้าจอนี่บ่อยมากๆทำให้เราเกิดอาการยิงยากขึ้นเหมือนกันนะฉะนั้นเนี่ยใครที่มีอาการ motion sick ง่ายๆเนี่ยก็ควรจะระวังปืนนี้หน่อยนะครับเพราะว่า มันพามึนได้จริงนะปืน <laughs> โอเคก็เอาเป็นว่าไม่รอช้าดีกว่านะครับเดี๋ยวเราลงสู่สงครามกันเลยดูซิว่าวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างกับปืน2กระบอกนี้นะครับมาครับสงครามเริ่มขึ้นแล้วต้อนรับเข้าสู่สมรภูมิแห่งเกาะเวกไอแลนด์นะครับโอ้โหวิ่งเป็นญี่ปุ่นเลยก็มันคือญี่ปุ่นยังไงล่ะ แล้วมันโดดอะไรวะเนี่ยเหมือนจะเป็นการซุ่มยิงของฝ่ายญี่ปุ่นเขานะครับแบบนี้ต้องไปเช็คหน่อยละ มันบาดเจ็บมากเกินกว่าจะปล่อยผ่านได้คุณผู้ชม ขอไปเก็บงานหน่อยก็แล้วกันชัดเลย มันลงไปที่ป้อมปืนป้องกันชายฝั่งนะครับ นี่ไงกำลังหาองศาในการยิงใส่เรือเราอยู่ ดอกเดียวไม่พัง เจ็บอยู่นะน่า เฮ้ยไม่ตาย โอ้ย <laughs> ร้องโอยแบบนี้หรือเปล่าเนี่ยโอเคครับอย่างน้อยเนี่ยบริเวณชายฝั่งก็สะอาดไปเปราะหนึ่งแล้วนะ อุ้ยพี่แกนั่งเนียนเลยอะ ซุ่มหาอะไรไม่ทราบ <laughs> คือน่าจะตกใจเหมือนกันนะหลังมาจากไหนวะครับเนี่ยเอาละ sector A ยังไม่ secure นะครับนี่ไง เบือกเอ้ย โอเคเรียบร้อยครับ ผมบอกเลยว่าปืนนี้เนี่ยมันจะทำให้เรามีอาการ motion sick กินง่ายมากเลยตอนนี้ผมเองก็จะมีอาการมึนตาเล็กน้อยนะครับ <laughs> เวลาเล็งยิงขึ้นมาเนี่ยมันจะทำให้กล้องดีดจัดๆเลยคุณผู้ชม ทางฝั่งซ้ายมีรถถังหนึ่งคันนะครับ ฮาชิรุ่นที่ไม่ได้ติด missile เข้ามา ผมว่าน่าจะมีโอกาสในการระเบิดมันได้นะเรามีของพร้อมเราค้าได้ซ้ำพอดีนะครับตอนแรกว่าจะเอาเป็น class recon มาแต่คิดว่า recon เนี่ยมันน่าจะหาตัวเลือกในการสังหารได้น้อยไปหน่อยก็เลยเป็น assault ดีกว่า นิ่งไว้นะนิ่งไว้ครับ อุ้ย กดเลยแล้วกัน มันกด Emergency Repair หนีถอยไปครับ มาไงวะมาไงวะ อรุณสวัสดิ์ ซ้ายก็มีอีกนะครับโอ้โห มันมองทางฝั่งซ้ายอยู่ไม่ได้มองเราเดี๋ยวเป็นลาบลอยไปฮะ เฮ้ย <laughs> มาจากไหนวะ <laughs> ดริฟมาเลย ว้าวได้มาหนึ่งครับเป็นตัวพลปืนกลนะ แล้วก็แห้งไปสิครับคันเดียวกันกับก่อนหน้าเมื่อกี้หรือเปล่าวะเนี่ยไม่ได้มองชื่อไว้ด้วยสิ แต่อันนี้ไม่ใช่แน่นอนครับ มาจากไหนอีกแล้ว เสียงฝีเท้าทางขวามือผม ใกล้มากเลย <laughs> น่าจะคิดว่าเป็นสระน้ำส่วนตัวแล้วมันก็เลยไปงมอยู่นะฮะโอเคก็ถือว่าเราทำได้ดีมากในช่วงการเปิดสงครามแบบนี้นะครับผมแต่ก็โอ้โห คือคงคิดว่าไม่ได้มีใครมองอยู่นะฮะมีเพื่อนทางขวาเรามองอยู่เหมือนกันด้วย เรียบร้อยนะเพื่อนเรียบร้อยไปแล้วนะครับตอนนี้อาจจะดูเหมือนว่าศัตรูมีน้อยหรือเปล่าจริงๆไม่ใช่นะครับมันแบ่ง2แนวรบอยู่ก็คือ A กับ F นะ ถ้าเราโชคดีเนี่ยอาจจะเจอแนวรบที่คนน้อยหรือว่าโชคร้ายเจอคนเยอะ ไม่รู้ยังไงโชคดีโชคร้ายกันแน่นะครับเอาเป็นว่าขอให้ได้ยิงเรื่อยๆกันแล้วกันนะครับไม่ได้ขาดตกบอม แจ๋วเพื่อนจบงานได้สวยแต่ออกแนวเป็น last shot ไปหน่อยนะเนี่ย <laughs> เราเปิด damage มาตั้งนานเฮ้ยเสียง <laughs> ไม่ตาย ตายสักทีคามิทางฝั่งซ้ายมือเราไม่มีอุปกรณ์ในการระเบิดคามิครับต้องปล่อยไปก่อนคุณผู้ชม คือถ้าจะฆ่าคามิเนี่ยต้องไปเอาอุปกรณ์ระเบิดก่อนนะฮะในพื้นที่ B มีอยู่ครับ เราเคยใช้มาก่อนหน้าแล้วก็เลยอดเลย มาว่ะ มีเจ้าที่ออกมาเข้าสารภูมิแล้วนะฮะ อุ้ย ไม่สาวซามูไรครับไปแล้ว ทางฝั่งขวานี่ คือเสียงคือชัดมากนะครับเดี๋ยวขอไปตรวจสอบให้แน่ใจ อ๋อเรียบร้อยเพื่อนใช้ M3 อินฟราเรดยิงหัวแตกตายไปเลยครับ มี น่าจะไปพร้อมคามิแล้วนะมั้งเนี่ย เอากลับมา Welcome back เย้ เอาจริงอยู่ตรงพื้นที่สะพานหรือว่าลงน้ำไปเนี่ยนายก็รอดแล้วนะครับ มีเสียงญี่ปุ่นอยู่ข้างหน้าเรา เสียงผู้หญิงญี่ปุ่น ชัดเลย คนแม่นปืนนี่เอง <laughs> ไอชื่อนี่3รอบแล้วเนี่ย <laughs> ใช่ไหมถ้าจะไม่ผิดนี่มัน3รอบแล้วนะครับ เสียงมา โอ้โห มันยั่วยวนเหลือเกินนะบันท้ายดินระเบิดแบบนี้เนี่ย ฉะนั้นมันต้องไปแปะดินระเบิดหน่อยครับ
Explosives ready here.
เตรียมตัว หลับฝันดีได้ <laughs> คือเอาจริงเจอแบบนี้นี่ไม่ได้มีโอกาสในการตั้งตัวเลยแม้แต่น้อยนะฮะ คือวูบเลยอ่ะ โอเค ซึ่งก็ ตอนนี้เหลือแค่พื้นที่ C D E น่าจะไกลเกินไปผมว่าเรา redeploy ดีกว่าไหมจะได้ถือโอกาสในการเปลี่ยนปืนด้วยนะครับเพราะว่าปืนนี้ก็ <laughs> Airtime น่าจะพอแล้วนะฮะเปลี่ยนเป็น P38 ดีกว่าคุณผู้ชมครับอันนี้น่าจะเล่นสนุกกว่านะฮะไปครับ โอ้โห เรือ convoy มาปล่อยคน มีคนหลังป่านะเพื่อน MG ฝ่ายเรายิงกดตายให้แล้วหนึ่งเอ้ย แต่มันยังไม่ตายหมดนี่วะ ไอหมอนี่ไง camera shake นี่หายไปเยอะเลยนะครับดีหน่อย สายมีรถจิ๊บขับไปหนึ่งด้วย ปืนไฟแตกตายไปครับ ผมว่าเดี๋ยวจะลองไปเช็คบริเวณหลังคาดูก่อนนะครับว่ายังไงบ้างหมายถึงบริเวณตัว โกดังอะนะฮะสาย2ตัวคุณผู้ชม ตามเหรอ <laughs> เจอโอ้โห เย้ <laughs> จู่ๆก็พุ่งมา เสียงซ้ายยังมีคนนะครับเสียงซ้ายนี่กำลังใกล้เข้ามา เสียงเหมือนมันปีนขึ้นปะ ต้องลองเช็คดูก่อนครับ มีคนนอน คนเดียวกันกับที่เราเห็นก่อนหน้านี้หรือเปล่าเนี่ยแต่พื้นที่ C ยังไม่ได้เคลียร์ค่ะสายสะอาดนะครับยังมีอยู่นี่ไง 3 1 2 3 เอื้อ <laughs> คือจริงๆไม่รู้ว่ายิงตรงไหนก่อนดีเหมือนกันนะเนี่ยคือถ้าเราดูจากปฏิกิริยาในการยึดพื้นที่คืนระหว่างญี่ปุ่นกับอเมริกาเนี่ยผมว่าน่าจะอเมริกาชนะนะญี่ปุ่นเหมือนไม่ค่อยมีการ recap คืนเลยครับ ข้างบนมีคนเฮ้ย มาไงวะ <laughs> จู่ๆมันก็พุ่งมาแล้วก็ปืนระเบิดยิงใส่ผมเฉยเลยโอ้โห ข้างบนนี้มันขึ้นไปด้วยเนี่ยเสียง คือใกล้มากอะ ผมว่าตอนแรกว่าจะขึ้นนะแต่ไม่ขึ้นเลยครับนี่ไงมันมีไอ้สองหน่ออยู่เนี่ย มันคอยจะ support อุ้ย <laughs> โอ้ตกใจนึกว่าเทนชินชูดันเนี่ยพลล่มญี่ปุ่น สามศพเหรอ สามศพ <laughs> เจอซ้ำคืนเลย มันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยสถานการณ์มันบ้ามากอุ้ย นี่แหละครับถ้าขึ้นไปก็จะเป็นแบบนี้แหละคุณผู้ชม ฉะนั้นอย่าลองดีกว่านะฮะเป็นมุมดีมากในการใช้ sniper แต่เราไม่ได้เป็น sniper ไงเราเป็นแค่ปืนพกเนี่ยขึ้นไปมันก็ไร้ประโยชน์นะฮะระยะยิ่งไกล damage ก็ยิ่งลดลงไปตามระยะทางที่มันไกลขึ้นนะฮะฉะนั้นเนี่ยเราควรยิงระยะไม่ไกลดีกว่านะครับสักใกล้ๆไม่ถึงกลางด้วยอะ อย่างนี้กำลังดีเลย เอ้าไอ้นี่กี่รอบเนี่ย <laughs> ใจคอ จะไม่ฆ่าคนอื่นเลยหรือไงนะครับไอ้หมอนี่ คองการถูกฆ่าต่อเนื่องอยู่คนเดียวนะฮะ อพยพญี่ปุ่นอพยพ แตก โอ้โห หลังบังเกอร์ซ้ายมีฮะ หวัดดีครับ เกือบตาย <laughs> ปืนปตอ อีกกระบอกทางขวาเหมือนกันนะครับ แต่ไอ้นางคนนี้นี่มัน <laughs> ยังจะมีหน้าออกมาดูอีกอะโดนยิงอยู่แท้เนี่ยปิดประตูหนีไปเงียบๆก็ปลอดภัยแล้วนะ มีหน้าออกมาดูด้วยอยากรู้อยากเห็นจัดว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับตูวะเนี่ยอย่างนี้เหรอ โอเคทางขวาอุ้ย มาแล้ว แน่ <laughs> อ๋อคนใช้ปตอแน่เลยถึงกับสควอตไว้ไปเลยนะครับตายหมด4ตัวโหเรานี่มันจะกาดกันอะไรเช่นว้าโอ้โห ไม่น่าพลาดเลยอะไรวะเนี่ย เหลือแค่พื้นที่ E พื้นที่เดียวแล้วนะครับถ้าญี่ปุ่นจะยึดมาเนี่ยอารมณ์เหมือนเจอสูบเลือดสูบเนื้อเลยนะโดนยึดวูบหายโอ้ย หายไปจากแผนที่ ไม่เราก็มัน แหมเป็นกลและกราดใหญ่เลยนะเราเนี่ย <laughs> ใช้ Sturmgewehr ซะด้วย ไปครับพื้นที่ E พื้นที่นี้ ทางขวามีคนนอนอยู่ครับตรงข้างคอนกรีตเลย เฮ้ย95 damage โดน <laughs> อุ้ย ไม่รอดเฮงปุ๊เลย หายครับ อารมณ์เหมือนมีเขาเรียกว่าจิตสัมผัสบางอย่างที่ทำให้ดึงดูดเข้าไป สวัสดีครับ ผมว่าทางขวาไม่ปลอดภัย <laughs> แต่ LT เราเข้าคุมโซนแล้วแจ๋วเลยเพื่อน LT มันก็หายไปแล้วนะครับ smoke มัน35 damage เองครับยังไม่ตายนะโอ้ร้องเสียงหลงดังแอกเลยครับตายไปแล้ว งั้นก็ ไม่เหลือซึ่งจุดเกิดของฝ่ายศัตรูแล้วคุณผู้ชมฮะ หมดแล้วครับ อุ้ย อะไรอะ Flamethrower ร้อน โอเคได้ยา เอ้ากลายเป็นศัตรูได้พื้นที่ F คืนอ๋อ ก็ยังพอจะยื้อได้เพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้นนะฮะ โอ้แต่เอาจริงจากภาพที่เห็นตอนนี้เนี่ยคือยานเกาะ4คันข้างหลังอีก5และญี่ปุ่นพื้นที่ F ได้ยานเกาะแค่คันเดียวนะครับเอ้ยไม่สิต้องบอกว่า2คันเกิด1คันกับฟรี1คัน แต่ยังไงเราก็มีมากกว่ามันจะสู้ยังไงเนี่ยหัวร้อนแรงจัดนะฮะ มาพร้อมเปลวเพลิง สู้ได้ปะนี้ญี่ปุ่น อ๋อแต่มันเอาพื้นที่ดีขึ้นไปครับแต่ก็น่าจะไม่มีผลแล้วแหละครับเพราะว่าตอนนี้มัน84แต้มแล้วนะ84แต้มแล้ว โอ้ยานเกาะเรายิงอัดเข้าไปจนเขาเมาควันอะไรวะเนี่ย เอา <laughs> มาจากไหน แล้วเชอร์แมนปล่อยผ่านได้ไงเชอร์แมน ปะโถ น่าจะยึดได้เพียงแค่อย่างเดียวคงจะฆ่าใครไม่ได้เลยเหรอมั้งถ้าดูจากอัตราการบุกของพวกเราขนาดนี้แล้วนะครับแต่ก็ต้องลองเผชิญหน้าดูก่อนนะเผื่อมีโอกาสครับพื้นที่ F นะ เหยียบมาปั๊บแย่งยื้อโอ้โหเขาเมาควันไอคอนแดงหลามาเลยครับเนียนเนียน เนียนเลยนะเราเนี่ยแสดงว่าหนีไม่ทันครับ สรุปแล้วรีวิวปืนพกหรือว่ารีวิวเดนไม้กันแน่วะเนี่ย <laughs> ยังไงนี่ Ringingz ได้ทำอะไรอยู่เหรอโอเคทางออกของเราคือตอนนี้ต้องไปพื้นที่ดีต่อนะครับ แต่ผมคงจะใช้ปืนพก เฮ้ยอะไรอะ เหมือนจะมีบางอย่างนี่แสดงอภินิหารอยู่ตรงบริเวณต้นไม้นะฮะ ใช่ปะไม่เห็นแล้วอะ ไม่มี โอเคต่อจากนี้ไปเป็นการรีวิวการใช้รถในการสังหารคนนะครับ <laughs> แถมอันนี้แถมคือเพราะว่าในคลิปปืนพกล่าสุดเนี่ยเราก็ใช้รถในการวิ่งวนเข้าไปในหมู่บ้านใช่ไหมแต่ปรากฏว่าเราไม่สามารถปลิดชีพให้ได้เว้ยในครั้งนี้เราก็เลยจะมาแก้มือต้องทำให้ได้และสำเร็จด้วยครับ ต้องทำให้ได้ จะได้ไม่ขายหน้าประชาชีใครหินมาวางไว้ตรงนี้วะเนี่ย มันใช่ที่วางไหม จัก <laughs> ก็ MG คือ ไอ้บทจะได้ก็ได้ง่ายๆเลยนะเนี่ยโอเคครับนี่ก็คือสงครามของเรานะครับจบด้วยสกอร์397-0 อเมริกาหรือว่าพันธมิตรเนี่ยเป็นฝ่ายชนะไปนะฮะเอาล่ะคุณผู้ชมครับและนี่ก็คือ gameplay ของตัวปืน P38 กับ P08 นะครับถามว่าดีเก่งเจ๋งหรือเปล่าเนี่ยก็จากใจผมว่ายังเฉยๆนะเมื่อเทียบกับพวก M1911 เนี่ยผมว่ายังโอเคกว่าเลยนะครับผมเชียร์นั้นมากกว่านะฮะ <laughs> เอาละครับผมก็ได้ชอบในสงครามวันนี้ยังไงฝากกดไลค์ Subscribe ให้หน่อยก็จะขอบคุณอย่างสูงมากๆนะครับแต่ตอนต่อไปอยากดูอะไรแบบไหนเกมไหนคอมเมนต์บอกกันละกันนะครับในวันนี้ขอตัวลาไปก่อนดีกว่านะครับผมไม่รู้ว่าลงคลิปทันหรือเปล่าเนี่ยก็เย็นมากแล้วด้วย <laughs> เอาละครับขอบคุณ member ที่คอย support ด้วยนะฮะ